สบายดีทุกคนฮอดเวลา,ก,าก,วกินแกงแซ่บกระเทซ่บในหม้อกันยังสดน้ำอุ่น่อนแซ่บ นี่ลนัดม้ใส่เป็นดอกเลย thì khương đấy nè Bên ở đây bảo sang đào. Yeah. องใส่ยาบ,บหาเองแคบ,บเองห <laughs> ยกปยู่เหแน่เบื้องนั้นม <laughs> ม่อนี้ก,กส็สนสั่นเนาะเพราะว่าเผากินได้มาเลยอยากกินอ่างซื้อเพราะว่าได้ไปหาเองปากกว้างยั่งอยู่พี่น้องร้อยเอาถือขวบป่าไปกินผู้เดียว ถ้าได้ไลท์้าไดไล่์เซงดาวสิไปกินโซ่อยู่บนอยู่บนม่หน่อเกงแล้วเอาไปกินอัสส้นพี่น้องอย่าลืมขเข้าไปกดไลค์กดแชร์อยู่สองบาราคนจนเนอพี่น้องผู้ข่าสิเดยจบขีดพี่น้องไปเห็นงานกาอย่าลืมขเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งสองบาราคนจนแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้พี่น้องอามานี่เขากาเข้ามา,มาสบ,บายดีสบ,บายดี